สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับแอดมินก็หายไปหลายวันนะครับแอดมินก็ไม่ว่างนะครับช่วงนี้เราฝนก็ตกหนักด้วยครับพี่น้องเลยสำหรับวันนี้ฟ้าฝนก็อึมครึมเหมือนแต่จะตกอีกแล้วครับพี่น้องนี่ก็คงจะเป็นพายุลูกสุดท้ายสำหรับบ้านเรานะครับพี่น้องเอ้ยสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมอย่าพลาดกันเด้อพี่น้องเด้อเทศกาลโรตารี่พลอยราชบุรีตลาดศรีเมืองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับพี่น้องเวลาประมาณสองทุ่มครับ ส่วนงานที่สองนะครับงานเทศกาลอาหารและดนตรีนะครับเมืองจอมบึงถนนหน้าถ้ำจอมพลนะครับอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีสี่ทุ่มครับพี่น้องใครที่อยู่ไกลๆก็ไปให้กำลังใจน้องต้นข้าวกันนะครับสำหรับในช่วงวันที่สิบสองนะครับน้องต้นข้าวก็ได้ไปทำการแสดงที่สระบุรีมวกเหล็กนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ให้การต้อนรับอย่างคับคั่งอีกเช่นเคยนะครับพี่น้องช่วงนี้รู้สึกว่าน้องต้นข้าวจะไปทำการแสดงที่ไหนก็ช่างนะครับน้องก็จะได้รับความสนใจเป็นอย่างมากนะครับพูดง่ายๆว่ากระแสก็ยังมาแรงไม่หยุดนะครับพี่น้องคนก็แห่ไปดูน้องต้นข้าวกันเยอะแยะมากมายนะครับเต็มสนามทุกแทบจะทุกที่เลยนะครับพี่น้องเยอะกว่าหมอลำบางวงในภาคอีสานนี่ก็ว่าได้นะครับซึ่งเป็นศิลปินเดี่ยวที่มีคนดูเยอะมากนะครับแอดมินคิดว่าในช่วงเวลานี้นะครับพี่น้องใครเป็น เอฟ ซี ก็ติดตามให้กำลังใจน้องต้นข้าวกันต่อไปนะครับเชื่อว่าอีกไม่นานนี้นะครับน้องต้นข้าวก็จะมีผลงานเพลงใหม่ๆออกมาแล้วนะครับพี่น้องหลังจากที่น้องได้เคลียร์เรื่องลิขสิทธิ์เพลงไปแล้วนะครับก็ทำให้สามารถร้องเพลงได้หลากหลายมากขึ้นนะครับเราก็จะได้ฟังเสียงร้องของน้องต้นข้าวในเพลงต่างๆมากขึ้นนะครับพี่น้องนี่แอดมินก็มีข่าวเกี่ยวกับค่ายไหทองคำมาฝาก เอฟ ซี นะครับสำหรับน้องยูกิไหทองคำนะครับซึ่งเกี่ยวกับคดีละเมิดลิขสิทธิ์นะครับตอนนี้น้องยูกิก็โดนฟ้องไปสองร้อยคดีนะครับเกี่ยวกับการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับก็รู้สึกว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยนี่งานจะเข้าอีกแล้วนะครับเพราะว่าเป็นคดีเกี่ยวกับการละเมิดลิขสิทธิ์แต่แอดมินก็เชื่อว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยสุดท้ายก็คงจะไกล่เกลี่ยกันได้นะครับเพราะอาจารย์ประจักษ์ชัยก็ออกมาโพสต์ในแนวทางที่อารมณ์อร่วยนะครับแล้วก็ขอเจรจานะครับพี่น้องประมาณนี้นะครับ แอดมินก็ให้กำลังใจอาจารย์ประจักษ์ชัยนะครับ เพราะว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยนี่แกมีชื่อเสียงมากในเรื่องการขึ้นโรงขึ้นศาลนะครับ ละเมิดลิขสิทธิ์ มันมีมาตลอดนะครับ ไม่ว่ายุคไหน แม้แต่ศิลปินเบอร์ใหญ่ๆก็ยังมีข่าวเกี่ยวกับการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับพี่น้อง ก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องปกติแล้วครับพี่น้อง ก็นี่แหละครับวันนี้ข่าวสารที่นำมาฝาก เอฟ ซี ก็เพียงแค่สั้นๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับ